อ่ะสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านพ่อยาหิมาตามแนวทางของพ่อยากันต่อเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วของพ่อยานี่ เลขวิ่ง เลขวิ่งเข่าสองเนาะพี่น้อง เลขวิ่งเข่าสองเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นพร้อมเนาะพี่น้อง มาบนทั้งสองตัว สองสองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอย่าจับคู่บัดเป็นแต่เสียดายว่าพี่น้อง สองแปด สี่แปด ขาดแตาสามแปดไหมพี่น้อง ขาดแตาสามแปด เบิ่งเนี่ย อันนี้คือหลักฐานของเก่า เลขวิ่งนี่ เข้าบนเนาะพี่น้องเลขวิ่งเข้าบน เบิ่งจับคู่ สองแปดสี่แปด บ่มีแตาสามแปด เห็นบ่ ของพ่อย่า เนาะไปตามกันต่อพี่น้อง ยินทางซ้ายมา
ย่างไม่เทพื้นเนี่ยเทกินเสานี่นะ
อืมจ้างเทพื้น
สั่งไป
จ้างเพิ่นรายวันหรือจ้างเหมา
จ้าง จ้างเหมา
อืม คุณพ่อนมกาแฟ เคียงดื่ม
มันได้ถือที่บ่ได้
โอ้ยถือกะ บ่ได้หลายมัน มันบ่ถือกหลายหลายกะบ่นั่นกะบ่ได้แดน
โอ้ยมันก็บ่ได้หลายแต่ว่ามัน
ได้พ่อแสนอยู่บ่
โอ้ยผมบ่กล้าเล่นปานนั้น
ถือตัวซื้อ
ไปจังได
ผมบ่ถือจักเที่ยขี่ได้เพราะแสงใดผมบ่ถือ
ยาแม่เพิ่น
ผมว่าขี้ยุดหรอ
ใครแน่บ่
อันใดครับ
เพิ่นนั่นไปฟอกไต
ไปฟอกโอ้อันไข้อยู่ครับไปฟอกกับไข้อยู่
นี่ก็ลูกไปมาเมื่อวาน
ไปยัง
หมายผ่าสมองสองเทื่อแล้วเด้
อืม เอาพ่อได้หลายปานใดพ่อคือยังอันพ่อคือยังเอาให้ผมคือยังมี สองแปดสี่แปด บ่มีสามแปดเด้พ่อคือได้
เอาก็ มันบ่เป็นเตรียมกันเป็นเตรียมก็ซื้อเป็นสั้นแล้ว
อืม
มันถึงสามแปดซึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละ
เอาเว้าอยู่นี่ได้บนได้ล่าง
เออ
เอา พ่อคือยังได้บนได้ล่างบัดให้ผมคือบ่มีอันสองหนึ่ง
แต่ว่ามันเด่นสองแต่ว่ามันแบบมาหาใส่
ก็พ่อเด่นสองนั่นล่ะ
มาหาใส่ตัวใดก็บ่นั่นก็ มันเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งนี่แล้วก็
ฟาดพ่อได้บนได้ล่างได้อะ
เนี่ย
ฟาด บัดให้ผมบัดบ่
มากับยาแม่ฮะประเดี๋ยวนี้
อันไหนครับ
มากับแม่บ่
ครับ
หรือว่าทุกช่วงของนักจัดรายการ
ฟาด ได้ฮอดได้บนได้ล่างบัด จับคู่ให้ผมบัดดันขามสามแปดตัวเดียว
มันหลายตัวนี่แหละคันละให้มันหลายเพราะว่านี่แล้วแต่ว่าเด่นให้ละสองละ
อืม แมนพ่อเด่นสองนั่นล่ะ
คนอาจจะหัวตะหมุนขึ้นมาฟังนะครับมือนี้มีการท้ากันกับต้นอ้อเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงรายการของต้นอ้อเนาะสี่โมงเช้าถึง
เอ้า พ่อก็จะเสียผมหลายไหมล่ะแต่ว่ามันมันอยู่สิบงวดล่ะ
มาแล้วอันนี้ก็
อันสิบงวดเต็มเลย
อันนี้ก็ดับเจ็ดคือกัน
แม่นบ่
<laughs>
ว่าผมบ่อยากให้บ่อันเพราะว่ากองสลากไม่เรียกดับบ่บ่อยากให้เสียนะ
มันดับทั้งบนทั้งล่างพอได้เจ็ดน่ะ
แม่นครับ
แต่ว่ามันก็คือเขาคือให้เจ็ดนะเดี๋ยวนี้
อืม ของผมมันสิบงวดแล้วเด้ บางนึงก็ห้า
แต่ว่าขันบ่นั่นก็บ่ต้องซื้อ
ครับ งวดหลังๆพัดไปหันกันหนึ่ง ของผม พ่อก็จะเสียพ่อก็จะเสียผมหลายเพราะว่ามันกองสลากมันบ่มีเลขดับนะ
ยังว่าให้หาใส่เอา
ตามหลังเจ็ด
บ้านนี้บ้านบ้านของพ่อมันของพ่อก็ดับคือกันบ่ดับเจ็ดคือกันบ่
ตัว ดับเจ็ดคือกัน
โอ้ย ขั้นดับเจ็ดคือกันนี่อยู่คิงนิ่ง
แต่ว่าเขา
ถ้าผู้ใดมักก็ให้เบาๆเลขติดเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ว่าจังได๋เป็นว่าสิซื้อหนักอยู่พุ่นเด้
เอ้า เอ้ามันตรงเลขดับพ่อพ่อคือคิดหนัก หนักเจ็ด
เลขเขาเด่นมานั่นสี่กับเจ็ดว่าสี่บ่มาเจ็ดมา
โอ้ย
นี่แล้วล่ะ
พ่อ
หือ
พ่อว่าผิดว่าไม่ถ้าผมคือมักซีหนึ่งหลายแท้
หือ
ผมได้ลอตเตอรี่มาเลยซื้อ ซื้อกลับพร้อมพุ่นเด้อ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วคำมันเปลี่ยนได้
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ผมซื้อลอตเตอรี่ผมซื้อกลับพร้อมเด้อนี่
แม่นอยู่แต่ว่า
เอออันลอตเตอรี่ผมได้ละแม่ผม ผมได้แต่มือเลขออกคุณเพราะว่าสว่างเลขออกแล้วมันก็มารถหน้า
โอ้
เลขออกแล้วยังยังมือเศร้ามา ลอตเตอรี่ก็มาที่อยู่สว่าง
แต่ว่าเอาให้เขาแล้วหนึ่งสี่สี่หนึ่งน่ะเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่คนเดียวนี่กันนะ
โอ้ เว่าอยู่นี่มันตรงกันของพ่อบ่ที่ผมซื้อนี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่น่ะบ่เป็นเป็นสี่หนึ่ง
บ่ผมผมผมกลับไปแล้วลอตเตอรี่ผมนี่ดิ
เออใครอยู่ซื้อกลับ
บ่ผมซื้อกลับพร้อม
เออใครอยู่
แต่ว่ามาคิดเบิ่งแล้วนั่น
ผมอยากมันเป็นงวดสามสอง งวดสามสองผมซื้อสองสามอย่างเดียวเลย บ่ผมบ่กลับเลยลอตเตอรี่ผม
โอ้บาดนี้
บ่ได้เลยมันออกสามสองบ่ได้จักบาท
ได้บาดนี้แล้วเนาะ
เป็นสี่หนึ่ง
โอ้ยได้ก็คิดได้บาทเดียวเลยแม่นี่เดี๋ยวผมซื้อลอตเตอรี่เห็นบ่
นั่นล่ะซื้อกลับคือไหม
นี่
ได้อยู่แล้วคำถือหกตัวนะมันบ่ถือหกตัวที่
บ่ซื้อก็บ่เลขก็บ่เลขล่างสองตัวก็ได้อยู่พ่อเอาว่ามันได้สี่ใบมีสามใบ
มันบ่เป็นเลขรางได้
เอามันสี่ใบนี่แหละผมได้
สี่หนึ่งนั่นบ่เป็นเลขรางนั่นเป็นเป็นบนได้
นี่ดิ เออเออ
สิบสี่น่ะจังสิเป็นรางคำมันเป็น
โอ้พี่น้องอย่าอย่าฝ้าวนะอันนี้เว้าโซกัน อย่าฝ้าวเบียอย่าฝ้าวอย่าอย่าฝ้าวอย่าเบิ่งอันตัวเลข
แต่ว่าสี่สิบเอ็ดก็มีอยู่หันบ่ให้
เอ๊ะ อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าให้นะแม่ยามใดเขียนตัวเลขว่าซั่น อันนี้ผมซื้ออีหลีได้นี่นี่พ่อสี่หนึ่งหนึ่งสี่เห็นบ่ ผมซื้ออีหลีผมซื้อกลับพร้อมนะ ผมย่ามันเปลี่ยนก็ยัง งวดสองสามงวดสองสามผมซื้อสองสามอย่างเดียวเลย ผมซื้อพอกลับมันออกสามสองซื้อสองสามออกสามสองงวดนี้ผมกลับพร้อมสี่หนึ่งหนึ่งสี่ผมกลับพร้อม
คือแน่นอนแล้วเนาะวัน
ครับผมว่าสิไปหาเอาอีกอยู่ ลอตเตอรี่น่ะ
ซื้อใบนี้เด้อ
เฮ้อถึกไปได้มันก็มันก็สิบสี่ตัวนี้น่ะ
สิบสี่กระยามที่ถือข้างหลัง
บ่พอมีสิบสี่อยู่นี่
มันจะถือเลขหลัง
อืม
เลขหน้าเลขหลัง
เพราะว่าเลขออกแล้วผมก็ไปสว่างกับไปเอาเลยอยู่สว่าง
โอ้ยมักแห้งแต่สี่สิบเอ็ด
อืม พ่อบอกกันก็เจ้าไปว่าสี่หนึ่งเลยเห็นบ่โอ้หนึ่งสี่บ่
สี่หนึ่งแหละเขาไปซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ก็
โอ้
มีแต่ลูกนี่แหละเขาซื้อมาแล้วลูก
ครับเอ้าพ่อให้วิ่งตัวใดพ่อนี่
ศูนย์
เอ้า พ่อคือบอกกันบอกลูกไปซื้อหนึ่งสี่คือให้ศูนย์
แต่ว่ามาหลายตัวนี่แล้วก็จังว่าเจ้าเรียนจังไหน
ศูนย์กับหยังนี่
ศูนย์กับห้า
เอาศูนย์กับห้าเอาเอาพ่อคือบอกลูกไปซื้อสี่หนึ่งคือให้ศูนย์กับห้าเนาะบาทนี่เนาะ
เขาว่าบ่มีสี่เจ็ดมานี่แล้วก็ละนั่นนะก็ละเปลี่ยนนะ
โอ้ยอย่าไปตัดออกแล้วแต่ เอ พี ซี เพิ่นมัก สี่เจ็ดนั่นน่ะเลขกองสลากมันมีเลขดับแต่ของผมมันก็อยู่มาสิบงวดล่ะ อันของพ่อกับเจ็ดคือกันมันตรงกัน
เจ็ดคือกันอยู่แต่ว่าเลข ศูนย์นี่คือสามศูนย์
อืม
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว สามสามศูนย์ห้าศูนย์บ่พ่อ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ด ศูนย์ ลงไปรถพ่อมันกองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับเด้
เก้าศูนย์
เพิ่นเพิ่นเอาใส่คุณลูก
เก้าศูนย์กับศูนย์
อืม
แต่ว่าให้กลับได้
ครับครับตัวนั้นมันล่ะ
บัดนี้ห้า
ลักห้า
สองห้า
เอ้ยเขียนผิดสองห้า ยังไม่เขียนสองศูนย์อีก
สองห้าห้าห้า หกห้า
ห้าห้า หก
เอา
หกหกห้า
นี่แหละบ่บ่ บ่มีนั่นแหละหมดเท่านั้นแหละ
เอาว่าพ่อมัก พ่อมักกันหนึ่งสี่เป็นหยังเลขอยู่นี่คือบ่มีหนึ่งสี่
ยังว่าบ่ใส่ก็ยังว่า
อืมมักจังไดมักบ่ใส่
มันประมาณสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดที
อืม
เลขนี่จะเป็นสิบแปด แปดสิบเอ็ดหรือ แปดเจ็ด แปดเก้าพี่ เอาเอาไปวิเคราะห์มึงดู เขียนไว้ให้
อันนี้พ่อจับมาชุดเต็มแม่นบ่ครับนี่
เลยชุดเต็ม
อืม
ขันแปดมาเลยยาป้าซุมนี้
โอ้ซุ่มนี่บ่โอ้อันนี้อันนี้รักแปด อันนี้รักแปดอันนี้รักศูนย์
ลักศูนย์ลัก
โอ้อันนี้รักห้า
ลักห้า
อ๋อ
จักสิบนสิล่างแต่ว่าศูนย์นี่ หมื่นเปอร์เซ็นต์บ่แต่พันเปอร์เซ็นต์ หาใส่แล้วศูนย์
อืม
บ่บนกระล่าง ขึ้นกับสองมัน
แม่นงวงงหนึ่งพอดเน้นที่สอง
มันศูนย์ ศูนย์กับแปดละตัวเด่นที่สุดนะแต่ว่า มันทำ บ่มากแปดมากก็มากแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าพุ่นละคันมากอยู่ว่า
อันนี้ชุดเด่นเด่นบนคือศูนย์ เด่นล่างคือห้าอ๋อ แต่แต่ว่าพ่ออันที่พ่อให้นี่เฮ็ดเป็นบนล่าง
เออเป็นบนล่าง
เป็นบนล่าง อันนี้คือชุดเต็มเนาะ เค เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำนะ แต่ว่าพ่อคัดออกมาแล้วนี่อันนี้พ่อพ่อเน้นตัวใดนี่มักตัวใดนี่ นี่
สามศูนย์
อ๋อ มาตัวเดียวกันกับเส้น อ่า
ตัวเดียวเท่านั้นสามศูนย์บนอย่างเดียว
อืม เน้นสามศูนย์บนอย่างเดียว
ออกจากกระศูนย์เก้าเก้าศูนย์ด้วยเลขนะ
ตัวเน้น อืม
นี่มึงได้มันจะไปจังไง
เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเอาอันนี้คือแต่ว่าอันนี้พ่อพ่อคัดมาแล้วบ่นี่
ขาดมาเลย
คัดมาแล้วเดี๋ยว เค เอฟ ซี เบิ่งเงิน เดี๋ยว เค เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาชุดเต็มบนล่าง
มันหลายโพดอยู่แล้วคนละว่า
เออมันหลาย
อันเขียนไปให้เจ้าเบิ่งซื้อได้นะเจ้าพิจารณา
ครับบ่ เค เอฟ ซี เพิ่นบางน้ำเพียอัน เอฟ ซี เพิ่นมากกันนะ
แต่ว่า
นี่นะ อันนี้พ่อแยกแยกน้ำเอาแต่ว่าเลขสามตัวนี่เป็นสามศูนย์เก้าที่พ่อนี่
นั่นละ
แล้วก็
สามศูนย์เก้าสี่หนึ่งเจ็ดหรือหาหนึ่งเจ็ดนี่ละ
หลักบ่อันนี้เป็นหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
นี่พี่น้องแคปหน้าจอเอานี่คือชุดเต็ม ชุดเต็มบนล่างนี่พี่น้องนี่ชุดเต็มบนล่าง
แต่ว่าเฮ็ดไว้ให้ลักร้อยมาคันตัวใดมาอยู่หัน
ครับ
นี่แหละซุ่มนั่น
อันนี้คือชุดเต็ม
มัน
ถ้าผู้ใดมักหลักแปดก็ได้เห็นบ่พ่อนี่
มักลักแปดก็ได้
โอ้มักหลักแปดก็ได้
แปดก็คือแปดหนึ่งเลยละไป
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
แปดหนึ่งหนึ่งแปด โอ้นี่ อันนี้คือชุดเต็มบนล่างนะพ่อเนาะ
อืม
อันนี้คือชุดเต็มบนล่าง
มันให้พ่อพ่อจักเทือนี่แล้วมันบ่ถือนี่แล้ว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือชุดเต็มบนล่างพ่อเพิ่นแยกออก
แต่ว่านั่นแต่ว่านั่นศูนย์นั่นหมื่นเปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์นะ
โอ้ พ่อว่าพ่อว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ดิ
อ่า
ปัดพ่อคือมั่นใจครับแก
ศูนย์ แต่ว่านั่น ขันบ่เป็นบนก็เป็นล่างแต่ว่ามันมันจะได้กลับได้ศูนย์นะ คันตัวตรงนี้มันเป็นบนได้นี่คันกลับเป็นล่างหมดเลย
เอานี่ที่พ่อเพิ่นคัดมา พ่อเพิ่นคัดมาให้เราได้พี่น้องได้บนล่างพ่อมาสรุปให้แล้วเฮ็ดเป็นบนล่างได้พี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นบนล่าง วิ่งศูนย์กับห้า วิ่งศูนย์กับห้าบนล่าง สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ สองห้าแล้วก็ห้าห้าแล้วก็หกห้าได้พี่น้องเด้อ
แต่ล่างน่ะมันใจสองหานะล่าง
โอ้ล่างนี่มันใจสองห้า เอา บ่เขียนดอกเพราะว่าพ่อว่าอันเป็นบนล่างแล้วบนล่าง อืม ปั๊บ พ่อถือทั้งบนทั้งล่าง
แล้วจะถือทั้งทั้งล่างอยู่นั่น
พี่น้องแคปหน้าจอได้มักชอบตัวใดหาซื้อลอตเตอรี่กัน หาซื้อลอตเตอรี่กัน อันนี้พ่อเอาขึ้นอยู่วะนี่
บ่
เดี๋ยวผมเขียนไว้สแนมเบิ่งแต่ว่า
เอาเอาไปเบิ่งให้เอาไปเบิ่งให้ไปแล่เบิ่งมันสิถือบ่อยู่หั่น
แต่ว่าผม แต่ว่าผมก็มักอยู่ดอกแปดหนึ่งก็ได้ มันคือขีดตรงกันคักแท้ พ่อว่ามักพ่อบอกลูกไปบอกลูกสาวไปซื้อสี่สิบสี่ที
สี่สิบเอ็ด
บอสี่หนึ่งหนึ่งสี่น่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ไปซื้อแล้ว
อืม
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
บาทนี้พ่อมักหนึ่งแปดมันบ่
มักหนึ่งเจ็ด
แต่พ่อบ่ลงให้นี่
บ่
เอาคือบ่ลง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำเนี่ย
อยู่ในใบอันนั้นเด้เฮ็ดใบผลอันนี้
ก็บ่ผมลงอยู่
อันนี้เด่นให้เท่านี้อันนี้
มันคือขีดตรงกันคักแท้ นี่เด้ได้มาวาดนี่ได้มาอีกเด้ เห็นบ่เห็นของผมบ่หั่นแปดหนึ่งนี่ของผม
นะ
เลขคือตรงกันคักแท้ของพ่อกับแปดหนึ่งเด้
แปดหนึ่งนั่นแหละตัว
โอ้ยเลขขีดบ่เข้ากันนะบ่น้อ
ขันออกจากแปดหนึ่งกับสี่หนึ่ง
อันนี้ อันนี้บ่ได้เอาใบเก้าให้เบิ่งได้เบิ่งหนึ่งอันเอาให้เบิ่งสี่หนึ่งสี่อันนี้แปดหนึ่งได้นี่
บ่ บ่ได้ซื้อจักเทื่อ
อันนี้แปดหนึ่งได้นี่ผมซื้อลอตเตอรี่นี่ ผมซื้อลอตเตอรี่นี่
มีอยู่ดอกแปดหนึ่งแต่ว่ามันสิเป็นล่างพุ่นนะบ่เป็นบนเด้
ว่าผม ผมมักเลขติดหนึ่งอะนะผมได้ซื้อ สี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะ
ขันเจ็ดบ่มากก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดเลยเลย
อืมบ่มาเจ็ดบ่มา ผมรับประกันได้เลย
แม่นโอ้มันสิให้นั่น
เพราะว่าเพราะว่ามันอันนั้นนะแม่อันเพราะว่าเพราะว่าของผมมันสิบงวดได้สิบงวดเต็มละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อไปจัดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
รุ่น ซื้อได้นี่
อ่า เออเอาเก้าศูนย์พ่อคือบ่กลับ คือบ่คือบ่กลับ
กลับอยู่อยู่บินหนึ่งพอ
โอ้
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เอาเอา พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ชุดชุดเต็มกะชุดเต็มบนล่างกะให้เบิ่งแล้ว บัดนี้คือชุดอันพ่อเพิ่นคัดมาให้ได้อพี่น้องเด้อคัดมาให้แล้วแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
แต่ว่าให้หาหาใช้รถศูนย์คันมากศูนย์มาคันมากตัวใดก็ได้แต่ว่าศูนย์ข้ามบ่มีอยู่นี่
เอาโชคมาเนี่ย
ขึ้นกับสองว่า
แม่นถ้าพี่น้องกะ ถ้าบ่มักพ่อจับคู่ก็หามาใส่ศูนย์กับหาเนาะพ่อเนาะ เอาโชคมานกันสุขสุขคนเอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
โอ้ยว่าสิบ่มาบ่ว่า